ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการรับของฟรีง่ายๆแค่1นาทีนะครับผมของวันนี้ที่ผมพามารับกันนะครับมีด้วยกันทั้งหมด4อย่างนะครับผมอย่างแรกเนี่ยจะเป็นโมเดลโดมินัสนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นโมเดลนะเพื่อนๆผมย้ำนะเป็นโมเดลนะครับผมแล้วก็อย่างที่2นะครับผมจะเป็นสติกเกอร์นะเพื่อนๆก็คือสติกเกอร์น้องจอร์จ404นั่นเองนะครับผมก็คือตัวสีขาวแดงตัวนี้นะครับผมส่วนอย่างที่3นะครับผมจะเป็นโมเดลน้องไข่นะน้องไข่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นหัวโล่งๆเกรียนๆอย่างนี้แล้วเพื่อนๆแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมจะเป็นอันนี้เป็นหัวเลยนะครับอันนี้เราสามารถใส่ได้นะครับเป็นหัวกะโหลกสีขาวอันนี้นะครับผมซึ่ง map ที่เราจะต้องเข้าไปเล่นนะครับก็คือ CAC นะครับผมหรือว่า map Catalog Avatar Creator นะครับผมส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามากรอกใส่กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัวผมเองก็อยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นนี้นะครับผมรอบๆที่เราเกิดมาจะเกิดตรงแท่นตรงนู้นนะครับผม ส่วนโค้ดของเรานะครับผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านบนนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า UGC code นะครับผมก็ใส่โค้ดตามผมได้เลยนะครับผม โค้ดแรกนะครับผมอันนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนกดทางด้านขวามือนะครับผมที่เป็นน้องนูบแดบอยู่นะครับผมกดเข้ามาครับผมโค้ดแรกนะครับผมจะเป็นโดมินัสนะครับผมก็คือโดมินัสตรงๆเลยนะเพื่อน นี่นะครับผม กดไปเลยกดรับไปเลยนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับกด ซื้อได้เลยนะครับผม0 บาทนะ แล้วก็โค้ดที่2นะครับผมจะเป็นโค้ดน้องไข่นะโค้ดน้องไข่จะเป็นโค้ดนี้นะเพื่อน EGGG นะครับผม นี่นะครับกดรับได้เลยนะครับผมเรียบร้อยครับผมส่วนโค้ดต่อมานะเพื่อนๆจะเป็นโค้ดน้องจอร์ดนะครับผมก็คือน้องจอร์ดตัวนี้นะ JORD แล้วก็ ใส่ตัวใหญ่เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะจอร์ด404นะครับผม <laughs> ชื่อโค้ดน่ารัก จอร์ด404ตัวนี้นะครับผม0 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับ success นะครับผมแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมจะเป็นโค้ดหัวกะโหลกนะครับเพื่อนๆก็คือโค้ดนี้นะครับผม SKULL นะครับผมสคูนะครับผม เรียบร้อยครับผมทั้ง4อย่างนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดรับกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆออกไปดูข้างนอกนะครับผมว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมหน้าตาน้องจอร์ดเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมจอร์ด404แล้วก็ส่วนต่อมาของโดมินัสนะครับเพื่อนๆโดมินัสอันนี้มันจะอยู่ในโมเดลนะครับผมโมเดลนี่นะครับผมโมเดลแพ็กเกจนะครับผมนี่นะ อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้องไข่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับน้องไข่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยผมใส่มาให้เพื่อนดูแล้วนะผมน่ารักอยู่นะผมน้องไข่แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับหัวกะโหลกเนี่ยหัวกะโหลกเขาจะอยู่ที่ head นะครับผม นี่นะครับ หัวกะโหลกเลยนะอันนี้นะครับผมอันนี้เพื่อนๆสามารถไปใส่กันได้เลยนะครับผมเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรับของฟรีง่ายๆแค่1นาที EP นึงนะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามารับโดมินัสกันนะครับ